โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม HelloB หนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แนว จี ที เอ Roleplay ที่ชื่อว่า Dynamic Life นะครับผมซึ่งใครอยากเล่นนะครับ ก็ลิงก์โหลดจะอยู่ด้านล่าง description เลยนะครับผมสามารถโหลดได้ที่เว็บหรือว่าลิงก์โหลดที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับผมก็สามารถโหลดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม description นะครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว จี ที เอ Roleplay นะครับผมซึ่งถ้าใครสนใจอยากเล่นก็ตามที่ผมบอกเลยลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมซึ่งวันนี้ผมมาจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับผมอุ้ยตอนนี้ผมหิวมากเลยเดินไม่ออก แต่ไม่เป็นไรครับผมเวลาคนดูเข้าใหม่นะครับมันจะมีลุงโทนี่นะครับผมให้เราเอามาได้นะครับผมเอาอาหารแล้วก็น้ำดื่มมาได้ ถ้าเรากินอาหารเนี่ยมันจะเดินไม่ได้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีอาชีพทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับผมแล้วก็จะมีพวกยศต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตำรวจหมออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็ยังไม่มีนะครับผมก็ใครสนใจอยากจะเป็นตำรวจหรือว่าหมอหรือว่าอะไรต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์อาชีพต่างๆในเซิร์ฟเวอร์สามารถเข้า Discord หรือว่าเข้ากลุ่มอะไรอย่างนี้ไปติดต่อแอดมินหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะครับคนดู ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคนดูไปทำอาชีพทั้งผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับผมแต่ผมนี่เซียนเรื่องการทำอาชีพผิดกฎหมายมากกว่า แต่คงไม่เป็นไร ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวสถานที่แรกที่ผมเข้ามาแล้วเดินเจอเลยนะครับผมก็คือโรงพยาบาลนะครับผม ซึ่งโรงพยาบาลก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถฮิวฟรีได้นะครับผมฮิวคืออะไรฮิวการเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะครับผมก็กดฮิวได้เลยนะครับซึ่งหลอดเลือดหลอดอาหารเงินต่างๆ มันอยู่ด้านล่างด้านซ้ายมือนะครับผมมันจะมีแจ้งบอกอยู่นะครับคนดูแต่ถ้าคนดูหันหลังแล้วเดินทางมาซ้ายมือนะครับผมคนดูจะเห็นที่ขายอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมจะมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นที่ขายอุปกรณ์ข้างในนี้นะครับผมสามารถซื้ออุปกรณ์ได้นะครับผมแต่ว่าต้องใช้เงินอยู่นะครับประมาณ สองพัน บาทหรืออะไรต่างๆ ซึ่งเราสามารถซื้อน้ำมันซื้ออะไรอย่างนี้ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังถือจักรยานอยู่นะครับซึ่งจักรยานเนี่ยมันต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับผม <laughs> จักรยานแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่าจักรยานอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมในการกด อาร์ แล้วก็สามารถเติมน้ำมันได้อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็สามารถขับได้นะครับซึ่งผมจะขับขับจักรยานเนี่ยไปรีวิวเสียงต่างไปในเซิร์ฟเวอร์กันเดี๋ยวจะจอดไปก่อนแต่ก็วิธีการเออมันขับเองเฮ้ยผีหลอกก็วิธีการหยุดจักรยานหรือว่าจะเอาจักรยานคืนให้เอาเอาอีเตอร์มาแล้วก็ตีนะครับผมมันจะได้จักรยานคืนนะครับคุณดู แล้วก็รู้สึกว่า spawn นี้มันมีที่ซื้อปืนหรือว่าที่ซื้อรถด้วยนะครับผมก็นี่จะเป็นที่ซื้อปืนนะครับผมถูกกฎหมายนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้มีปืนสองประเภทคือปืนผิดกฎหมายแล้วก็ปืนถูกกฎหมาย ซึ่งมันสามารถซื้อปืนถูกกฎหมายได้แต่ว่าคุณต้องซื้อใบอนุญาตก่อนนะครับคนดูอ่าอย่างเช่น ผมจะพิมพ์เข้าไปที่จออันนี้ก็จะเป็นจอก็จะเป็นแบบการถอนเงินของเรานะครับผมซึ่งนี้ผมมีเงินประมาณเย็ดเคสองล้านเอาเงินมาจากไหนวะเนี่ยผมมีเงินตอนไหนวะอ่าเดี๋ยวผมขอถอนเงินมาประมาณ ห้าพัน ก่อนนะครับผมพิมพ์ตามผมเพื่อถอนเงินได้นะครับเอามา อ่าได้ใบอนุญาตมาแล้วนะครับผมเอามาซื้อนะครับแล้วก็สามารถซื้อปืนได้นะครับคนดู ซึ่งผมสนใจปืนอะไรดีไม่มีของแต่งปืนด้วย แต่ว่าผมสนใจปืนมากกว่าเอ้ยผมว่าผมเอานี่ดีกว่าคารัมบิดนะครับคนดูน่าสนใจอยากได้จะดีนะถอนออกมาเลยแล้วก็ถ้าสมมติเราเก็บเงินได้หรือว่าเราถอนออกมาเราไม่ต้องการใช้นะครับเราสามารถกดคลิกขวาที่เงินได้นะครับผมแล้วมันจะเข้าบัญชีเลยนะครับคนดูก็สะดวกสบายมากนะครับผมเยส ฟันฟันอุ้ยโคตรเท่อะ เฮ้ยอย่างเท่อะโอเคซึ่งคนดูอาจจะไม่มีเงินนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำงานในเซิร์ฟเวอร์ให้ดูนะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ทำงาน ยังไงนะครับคนดูซึ่งท่านผู้ชมครับกดตัว M นะครับผมจะเห็นว่าเวลากดตัว M เนี่ยมันจะมีแบบว่าสถานที่ต่างๆนะครับผมมันจะมีบอกเลยครับให้เราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยจะมีบอกเลยว่าเฮ้ยตรงไหนมันคืออันไหนบ้างซึ่งอาชีพผิดกฎหมายในเซิร์ฟเวอร์นะครับมีประมาณ สี่ห้า อย่างเช่นขายน้ำมันดิบนะครับผมแล้วก็กัญชาแล้วก็โคเคนแล้วก็ขายเต่านะแล้วอาจจะมีเพิ่มมานิดหน่อยแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่เหลือจะเป็นที่ถูกกฎหมายหมดเลยนะครับอย่างเช่นขุดเพชรหรือว่าจะไปขุดเหล็กก็ได้นะครับผมโอเคผมกะว่าผมจะไป เก็บน้ำผึ้งนะครับผมแล้วก็ติ๊กไปเลยครับ อ่าแล้วมันก็จะขึ้นใน map นะครับผมสีขาวๆเป็นแบบว่า ล้อมสีแดงมาอยู่ซึ่งเดี๋ยวผมจะขับรถไปนะครับผมก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าเราต้องเติมน้ำมันก่อน เติมมันเสร็จแล้วเราก็พร้อมไปแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะผมจะไปเก็บน้ำผึ้งกันนะครับผม เย้โคตรแรงอ่ะ เย้ โคแวนเก้าวะเนี่ย เรียบร้อยครับถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ยครับตอนนี้ผมก็ถึงที่เก็บน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งวิธีการเก็บรถผมก็บอกไปแล้วครับก็คือให้เอาที่ขุดเหล็กนะครับผมตีนะครับมันก็จะ ได้รถคืนซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาคนดูไปดูคนเซิร์ฟเวอร์หรือประมาณว่าเกรียนแล้วกันนะครับผมว่าคนเซิร์ฟเวอร์ก็ทำอะไรแล้วก็ปั่นป่วนคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็มาดูกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาสอนคนดูทำอาชีพก่อนเผื่อคนดูแบบว่าอยากมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้แต่ทำอาชีพไม่เป็นนะครับก็ตอนนี้ผมก็หยิบน้ำผึ้งแล้วซึ่งจริงๆผมก็ไม่เคยเก็บนะเนี่ย จริงๆผมเก็บก็เก็บไปเป็นอ๋อคือไม่ต้องทำอะไรครับคนดูแค่เดินไป รังผึ้งเฉยๆ แล้วก็จะได้นี่นะครับผมรังผึ้งมาแล้วครับเก็บไปเรื่อยครับผมโอ้ยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ เก็บรังผึ้งมาประมาณสิบนาทีแล้วนะผมก็ได้ประมาณหกสิบสี่อันนะครับซึ่งพอเก็บรังผึ้งแล้วนะครับเราจะขายใน spawn แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไป process ก่อนซึ่ง process มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมกดหัวกดติ๊กไปเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไป process น้ำผึ้งกันนะครับผมหกสี่อันมาดูว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วเมื่อเรา process แล้วนะครับเราก็ต้องไปขายที่ spawn นะครับคนดูคนแรงอ่ะโอ้คนแรงเอ้ย เยอะเค โคตรเหมือนจริงอะครับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว process น้ำผึ้ง โอ้โหอย่าเช่โอเคตอนนี้ผมก็ถึงที่ process น้ำผึ้งแล้วนะครับผมก็เข้ามาในบ้านเลยครับแล้วก็มันจะอยู่ชั้นบนนะครับผมจะมีคนขายอยู่นะครับอ่าเราจะได้น้ำผึ้งแปรรูปมานะครับคนดูแล้วก็ process มาเลยครับผมเรียบร้อยครับผมได้มาสิบหก สิบหกอันนะครับผมโอเคกินได้ไหมเนี่ยกินไม่ได้ด้วยถ้ากินได้นี่ไม่ต้องโปะไม่ต้องเอาไปขายแล้วกินแทนโอเคตอนนี้ผมก็เจอที่ขายน้ำผึ้งแล้วนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆ spawn แล้วนะครับไม่ไกลมากโอเคแล้วก็เอามาขายได้โอเคครับผมก็น้ำผึ้งแปรรูปหนึ่งชิ้นนะครับได้ไปแปดสิบบาทนะครับคนดูโอเคผมกดเก็บไปหกสี่อันผมได้มาประมาณ เดี๋ยวหนึ่งแปดสิบคูณสิบเท่ากับแปดร้อยแปดสิบคูณหกได้เท่าไหร่วะ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปด เพราะว่าผมได้ไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถูกปะวะถูกเลยครับคือแบบนักคณิตศาสตร์อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
เขาร้องไห้ไปเนี่ย
ก็ได้ไปพันสองร้อยแปดสิบโอ้โหแล้วกูจะคูณทำไมมันกดแล้วมันได้เลยเออโง่จริงๆโอเคก็มาที่สำหรับอาชีพถูกกฎหมายนะครับผมก็ผมรีวิวไปแค่หนึ่งอย่างพอนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะแบบว่าเสียเวลาคลิปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันมีให้เก็บ banana อะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถเก็บได้นะครับผมแล้วเอาไป process แต่ banana ไม่ต้อง process มั้งผมไม่แน่ใจนะครับ banana คือกล้วยนั่นเองก็สามารถมาขายพวกนี้ได้นะครับผมตัดไม้มาขายได้แอปเปิลก็ด้วย นี่ครับผมเก็บกล้วยมากล้วยไม่น่า process นะคนดูอ่าง่ายกว่านิดนึงโอเคต่อไปนะครับผมจะพาคนดูไปทำอาชีพผิดกฎหมายนะครับผมซึ่งจริงๆมันมีปล้นธนาคารด้วยแต่ว่าตอนนี้ตำรวจตำรวจไม่อยู่นะครับก็คือยังไม่รับยังแอดมินยังไม่รับตำรวจเพิ่มแบบมันยังไม่สามารถปล้นได้แต่เร็วนี้จะปล้นได้เพราะว่าแอดมินกำลังรับตำรวจมาอยู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาคนดูไปเก็บกัญชากันนะครับผมก็ติ๊กไปเลยครับ
อ้าว โรบอทออกเลย
โอ้โหโอ้ยครับคนดูครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะครับผมเพื่อจะมาเก็บกัญชาให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บกัญชาครั้งนี้ด้วยเพราะว่าผมเดินมาไกลมากนะครับคนดูผมไม่ได้ใช้รถด้วยนะผมแบบเดินมาอย่างเดียวนะครับเดินมาประมาณเจ็ดร้อยกิโลอะจากสปาอะดูดิไกลขนาดไหนอะครับคนดูคิดดูเอา เออ ไม่เสียงอะไรวะ
วิธี teleport ก็สำหรับแอดมินก็กดที่จุด mark นะครับ กดที่จุด mark แล้วกดตัว T ครับ มันจะ teleport ได้
อ้าว ผมสั่นเดินมาตั้งเจ็ดร้อยกิโล
กดที่จุด mark อะแล้วก็กดตัว T มัน teleport ได้เลย
โอ้โหแล้วกูเดินไปทำไมเจ็ดร้อยกิโลเดินมาตั้งเจ็ดร้อยกิโลโอ้โห ไม่มีให้ warp กูไม่ warp โอ้ยครับตอนนี้ก็ถึงเก็บกัญชาแล้วนะครับผมก็วิธีการเก็บกัญชานะครับก็คือเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่ต้องคลิกอะไรเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้าตัวเองนะครับผมเดินไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้าตัวเองนะครับคนดูซึ่งที่ผมขอเก็บกัญชาก่อนนะครับผมแล้วผมจะพาคนดูนะครับไป process กัญชากันนะครับผมว่ามัน process ตรงไหนนะครับคนดูโอเคครับชมครับตอนนี้ผมก็ทำการเก็บกัญชามาประมาณพอสมควรแล้วนะครับผมโอเคครับคนดูครับซึ่งจุด process กัญชาจะอยู่ตรงนี้นะครับผม weed process นะครับจะอยู่ ตรงนี้ของ map นะครับนี่กดคลิกไปเลยแต่ว่าเราไม่ต้องเดินเลยนะครับเรากดตัวทีแล้วก็ warp ไปเลยแล้วผมเดินเมื่อกี้ตั้งเจ็ดร้อยกิโลเมตรเพื่อก็ไม่เป็นไรครับคนดูครับแล้วผมยอมเหนื่อยเพื่อคนดูแต่คนดูก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยสักห้าสิบไลค์โอเคตรงนี้เป็นจุด process นะครับผมก็ระวังตำรวจด้วยนะครับคนดู อ้าวเฮ้ยคน process หาย เดี๋ยวทำไมผมไม่เห็นนะ
อ้าวผมเห็นอยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
ตรงนะ
เฮ้ยผีมาละมาละเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับโอ้ยครับคนดูครับเมื่อกี้ก็เหมือนจะแบบมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะครับผมก็คือไอ้ลุงตะแก่เนี่ยก็คือแบบอยู่ดีก็หายไปเลยแต่มินก็เสกมาให้ใหม่ได้แต่มินบอกว่าเห็นอยู่นะ เออไม่เป็นไรหรอกรีบไปดีกว่านะครับรอนก็สามารถ process กัญชาตรงนี้ได้นะครับผมสามกองได้ประมาณยี่สิบสี่ process นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาคนดูไปขายกัญชานะครับผมซึ่งขายกัญชาจะอยู่ด้านซ้ายของ map นะครับคนดูอยู่ตรงกลางเลยนะครับแล้วก็กดไปเลย ไปเลยครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ขายกัญชาแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวผมเข้าไปขายกัญชาดีกว่าว่ามันขายได้เท่าไหร่นะครับคนดูเพราะผมแบบแลกมาเยอะมาก โอเคตรงนี้ก็เป็นนี่ครับผมเจอแล้วครับ เอา เดี๋ยวกินได้ด้วยเหรอเอาไอ้ที่กูไม่ได้กินอยู่นะขาย smoke weed เดี๋ยวผมผมผมไม่ขายละเอาเก็บไปดีกว่า หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวผมขายนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวผมจะมาขายให้คนดูดูดีกว่าซึ่งใบหนึ่งนะครับผมขายได้ประมาณแปดร้อยบาทนะครับซึ่งเดี๋ยวผมมาดูดีกว่าว่าผมขายได้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหกพัน โหได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยโอเคแล้วก็มีอาชีพผิดกฎหมายต่างๆอีกมากมายนะครับผมที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับอย่างเช่นโคเคน อ่าเดี๋ยวผมพาคนดูไปเก็บโคเคนนะครับแต่ว่าถ้าผมเก็บทีละอย่างเนี่ยมันนานเกินไปนะครับสำหรับคลิปนะครับผมก็ ขอแบบว่า ว้าไปแล้วก็แบบอะไรอย่างนี้หน่อยแล้วกันนะครับคนดูซึ่งมีขุดเพชรขุด diamond ต่างๆด้วยผมอยากจะเกรียนคนแล้วเนี่ยแต่แบบเหมือนยังไม่ได้เกรียนโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บพาคนดูไปเก็บน้ำมันนะครับก็จะอยู่ล่างสุดของ map เลยล่างซ้ายไปเลยดีกว่าโอเคนี่เป็นที่เก็บน้ำมันนะครับคนดูครับซึ่งเป็นอาชีพผิดกฎหมายอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายจะตายเอาตาย โอ้โหชิบหายเฮ้ยของตกปะเนี่ยไม่ได้บอกแล้วของตกอ่ะ เอาหายละ
ระวังระวังคนเฝ้าน้ำมันหก
อ๋อคนเฝ้าโหดโอเคครับ
ใส่ใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่เซ็ตสองพันโอ้ยครับคุณดูครับไม่เป็นไรครับคนเฝ้าโหดเหรอจัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมใส่เซ็ตสองพันซึ่งเซ็ตอุ้ยเชี่ยซึ่งเซ็ตที่ผมอะไรกำลังถืออยู่นะครับเป็นเซ็ตสองพันนะครับคนดูเติมครบ สองพัน ได้นะครับซึ่งผมใส่เลย บอกว่าใส่แล้วอึดแน่นอนนะครับคนดู แต่ว่าก่อนเราจะ ยิงเนี่ยเราก็ต้องมีปืนด้วยนะครับ โอเคที่ ผมจะเอาปืน Barrett ไปยิงนะครับผม นะมาดูว่ามันจะรอดไหมเนี่ย นี่ไงมาดิมาดิ ของจริงไงของจริงไปเลยดีกว่า ซึ่งในการเก็บน้ำมันนี่มันต้อง น่าจะต้องได้ราคาดีแน่เลยเพราะว่ามันมีแบบคนควบคุมด้วยนะครับมันเก็บยากนะ แตก โอ้โหกูฝากขึ้นได้ ผู้คุมมันตายหมดละเฮ้ยยังเหลือวะ ตายตายหมดตายหมด เอ้ย เก็บน้ำมันสบายใจเว้ยโอเคผมขอเก็บน้ำมันก่อนนะครับคนดู โอเคตอนนี้ผมก็เก็บน้ำมันมาแบบเยอะมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคนดู ไป process น้ำมันเลยนี่ครับเจอแล้วครับผมซึ่งที่ขายที่แบบ process น้ำมันจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับนี่ครับที่ผมชี้ไว้อยู่กดไปเลยครับผม อ่า ซึ่งก็จะเป็นสถานที่นี้นะครับ โอเคกูได้เซ็ตสองพันแบบอึดมากเลยเลือดเจ็ดสิบสองอะ นี่ครับแปรรูปน้ำมันได้ขายน้ำมันเลยดีกว่า นี่ครับคุณผู้ชม ขายได้โอ้โหพันสามร้อย เยอะอยู่นะเยอะมากอ่ะพันสามร้อยอ่ะ โอ้โหยี่สิบเจ็ดอันมาดูว่ามันได้เท่าไหร่เย็ดแค่สามหมื่นห้าพัน โอเคกันดูครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ซื้อรถนะครับผมซึ่งการซื้อรถเนี่ยมันต้องซื้อแบบว่าพวก ที่แบบว่าใบอนุญาตซื้อรถด้วยนะครับก็สามารถพิมพ์ withdraw เพื่อออกมาซื้อรถได้นะครับผมเอาเงินเอาซื้อรถได้อยากได้เงินอยากได้รถอะไรที่อยากได้ก็สามารถทำงานเก็บเงินซื้อรถได้มีขายฮอด้วยแต่ว่าฮอลำนึงเนี่ยเป็นล้านเลยนะคนดูแล้วก็ถ้าสมมติไม่มีตังค์นะครับเราก็สามารถซื้อจักรยานได้เอ้ยมีมีจักรยานล้อเดียวด้วยว่ะ เย็ดเข้ต้องเติมน้ำมันไหมเนี่ย เย้เฮด อ้าว กูว่าต้องเติมน้ำมัน จักรยานที่อะไรต้องเติมน้ำมันด้วยเนี่ย มันเป็นจักรยานแบบว่าดิจิตอลครับคนดูขับได้แบบว่าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็เลยต้องเติมน้ำมันเป็นธรรมดามีซื้อกระเป๋าด้วยเก็บกระเป๋าได้ซึ่งเราสามารถเปิดกระเป๋าเพื่อเก็บของอะไรอย่างนี้ได้นะครับคนดูแล้วก็นี่จะเป็นเซ็ตพันห้าเซ็ตสองพันอะไรอย่างนี้นะครับคนดูก็สามารถเติมเงินเพื่อซื้อของได้เติมเงินครบอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อแลกรับพวกนี้ได้นะครับซึ่งสำหรับใครสนใจนะครับผมก็สามารถเติมเงินได้โอเคได้เวลาแล้วที่เราจะไปไปเกรียนคนสักทีนะครับผมก็รีวิวมันมันเยอะมากนะครับคือแบบว่าคือข้ามชมมาเล่นนี่บอกเลยสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่ามันแบบไม่หมดจริงๆนะครับคนดูซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา โอ พี เนี่ยไปแบบว่าทับ V เพื่อแบบไปดูคนในเซิร์ฟเวอร์มันทำอะไรบ้างนะครับผม เออคนดูคนดูผมเจอหนึ่งคน โพนี่เหรอ ฮ่าฮ่าโพนี่ เดี๋ยวรู้ครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ เหมือนเขา จะกลับ spawn นะครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเออเมื่อกี้ไปทำอะไรมาล่ะครับ
ทำไมเสียงมันเบาจัง
เออเสียงผมเป้าเลยเนี่ยเมื่อเมื่อกี้ไปทำอะไรมาครับ ที่ขับจักรยาน
ผม ขี่รถเล่นไม่รู้ทาง เห็นจักรยานเลยปล้นมาครับ
ไปปล้นไปปล้นอะไรนะ
ฮะ <laughs>
ไปไปปล้นไปปล้นอะไรล่ะครับ
เห็นจักรยานมันวางอยู่แล้วนะครับผมก็เลยแบบ
อ๋อ
มาขี่นิดหน่อย
อ๋อโอเคครับโอเคครับ ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้เป็นตำรวจไอ้เหี้ยคนนี้เขาไปปล้นจักรยานมาเฮ้ยผมว่าเป็นจักรยานผมไปเนี่ย เฮ้ยผมผมว่าเป็นจักรยานผมแน่เลยว่ะ ผมทิ้งเอาไว้อะขอคืนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับถ้าผมไม่ให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมขอ
อ๋อ อ๋อ ขอดีไอ้ของกูของกู
เอ้ย มันรู้เกิน
เออปล้นจักรยานมาแล้วผมปล้นต่อจริงๆไม่ใช่ของผมนะคนดูของใครก็ไม่รู้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเขามากเขามากเฮ้ยจักรยานฟรีเว้ยเฮ้ยอย่างชอบคนในเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาแบบอยู่กับมันแก๊งเนี่ยคนดู อ่าเป็นคนนี้ดีกว่าเฮ้ยคนนี้ก็เก็บเต่าเว้ย ใช่ป่าวะ อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทำหอยอะครับ
อ๋อ หอยนี่ขายได้ราคาดีไหมครับ
ผมก็ไม่รู้อะครับทำครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อครับ เก็บได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อะไรนะครับ
เก็บได้เท่าไหร่แล้วครับ
เพิ่งได้สิบหกอันเองครับ
โอเคครับถ้าผมให้จักรยานฟรีจะดีใจไหมครับ
โอ้ดีใจครับดีใจ
อ๋อโอเคครับโอเคครับเอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมาก
อ่ะเป็นไงครับนะจักรยานฟรีโอ้โหแล้วหนึ่งโคตรใจดีครับเขามีแต่ เอส พี ดี ผู้ให้โนหนึ่งเนี่ยฮัลโหลหนึ่งผู้ให้โนหนึ่งได้เหมือนกันนี่ให้จักรยานฟรีเนี่ยโอเคไปต่อครับไปต่อครับ เหมือนเหมือนว่างเลยจริงๆคือคือผมว่างจริงๆนะครับคือแบบผมไม่รู้จะทำอะไรในเซิร์ฟเวอร์นะก็ ถ้าคนเยอะกว่านี้ผมว่าแบบน่าจะสนุกมากกว่านี้นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็อย่าลืมมาโหลดกันนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
เรียบร้อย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 
ไปจักรยานจักรยาน
เรียบร้อยปั่นกลับครับปั่นกลับ
ทางไหนอะทางนู้นเหรอ ทางนู้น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 
คาดการณ์มัน คาดการณ์มาทางเนี้ย
ยิงคู่ยิงคู่
ไปกันแล้วพี่
ของเงินหน่อยครับของเงินหน่อยครับ
อ่าผมผมไม่ได้ยินครับตัวทีแป๊บ
ฮะของเงินได้ไหมครับผมจนมากเลยอะ ของเงินหน่อยครับ ไม่ได้ยิน เอาทำไมไม่ได้ยินอ่ะ ไม่ได้ยินก็ขี่กลับเองนะอ่ะไปละ เออไม่ได้ยินนี่ไม่ได้ยิน ไปแล้วเว้ยไม่ได้ยินเหรอขโมยแล้วครับจักรยานใครไม่รู้ฮ่าฮ่าเฮ้ยน้ำมันเต็มถังเลยว่ะ ใช่ไหมเนี่ยจักรยานใช้น้ำมันด้วย อ่าเอาไปคืนก่อนพูดเล่นพูดเล่น เคเทิร์นกลับเฮ้ยยังมีงอนด้วย อ่าให้คืนครับให้คืนครับโอ้ยเอ้ย
ผมว่าเขาหยอกเล่นมั้งพี่
อยากเล่นเฉยๆอ่าอย่างงอนอย่างงอนเอามาเอาจักรยานคืนไป
ฮัลโหลได้ยินผมปะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
โอเคครับได้ยินชัดแล้วครับเมื่อกี้คุณ
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ยืมจักรยานเฉยๆ
คุณพูดว่าอะไรบ้างนะ
นะผมผมขอผมผมขอยืม
อ๋อยืมจักรยานมันขี่สองคนไม่ได้
ผมขอผมขอยืมผมไปละ
โอเคครับโอเคครับ
<laughs> โอเคครับ <laughs> ไม่คิดจะคัดเลยเหรอ เฮ้ยพูดเล่นเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเล่นพูดเล่น เชี่ยมันโคตรใจดีเลยว่ะ เดี๋ยวผมให้น้ำมันเดี๋ยวผมน้ำมัน
ไปเดินน้ำมันมันไม่มีวันหมดครับคันนี้
พี่พี่พี่เอาเอาเอา
อ๋อไม่ไม่เผื่อเผื่อได้รถไง
พี่เอาของผมไป พี่เอาของผมไป
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมเดินกลับเอง
เฮ้ยใจดีจังวะเนี่ย เฮ้ยเด็กเซิร์ฟเวอร์โคตรใจดีอ่ะ
เดินเดินกลับ spawn กันไหมครับ
จริงจริงไหมนะจริงไหมนะให้ผมจริงปะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเอารถผมมา
อ๋อได้ครับขอขอเลยนะขออะไรนะอันนี้ปะเนี่ย
เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับผมผมใจดีว่ะ โอ้ยขอบคุณครับขอบ ไม่ได้ขี่ครับยึดเลยครับอืมขอบคุณมาก ขี่จักรยานอยู่
เฮ้ยใครวาร์ปมาเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนครับไปไหนครับ เฮ้ยไม่สนใจกูเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปไหนล่ะครับ
กำลังไป process หอยครับ
อ๋อเอ้ยคนเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่มีอะไรครับ หหอยนี่ขายได้ราคาดีไหมครับ
<laughs> หอยราคาดีเลยครับหอยนี่ราคาดีเลย
อ๋อครับ ตอนนี้ผมเหมือนนักข่าวเลยอะ
Anybody's race. Can anyone catch Milangeni? Oh, maybe somebody can!
<laughs> จริงครับจริง
เออแล้วใกล้ถึงยังครับเนี่ย
เอ่อยังยังครับยัง
อ๋อเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมพาไป
โอ้ได้ได้ครับได้
เดี๋ยวผมแบบเดี๋ยวผมพาคุณทะลุมิติไปเลย
ครับนะครับ
สนใจไหมครับ
เออจะพาไปที่ไหน
ขายขายหอยไงทุบจักรยานเลยเดี๋ยวผมแบบพาคุณทะลุมิติไปเลยครับ
<laughs> ท่านวิตีเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เออผมผมผมไม่มีที่ขุดอะครับขุดให้หน่อยได้ไหม เออไปไปไปขายหอยได้ไหมครับไปไปที่
อะไรนะอะไรอะไรนะ อะไรนะ ไปไหนนะครับ
ไปไปที่อื่นได้ไหมครับผมอยากแบบขายแป้งอะครับขายแป้ง
แป้งชื่ออะไรครับสถานที่
แป้ง
สถานที่ขายแป้งชื่ออะไรครับ
โคเคน process ครับโคเคน process
เฮ้ยมันมันไม่น่าใช้แป้งแล้วมั้งเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
มันมันใช่แป้งเหรอครับโคเคนอ่ะเฮ้ยผมขอดูได้ไหมมันแป้งแบบแบบคุณเป็นแบบไหน
เออมัน
ขอขอขอโยนโยนให้ผมดูหน่อยครับ
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูมันไม่น่าใช่ละแป้งขายแป้งผมว่าแล้วแปลกๆ ตรงนี้ไม่เห็นมีที่ขายหอยอะไรเลยมีแต่โคเคน มาทำไมวะเนี่ย
เอ๊ะผมผมโยนไปให้แล้วเหรอ
อ่าไม่เป็นไรไม่ต้องโยนก็ได้มา โอ้โหโคตรเยอะ
เอาเอา
อันนี้คือแป้งใช่ไหม
เอาไว้แอด
ผมก็ว่าทำไมแถวนี้มีที่ขายหอย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมส่งเสริมผมส่งเสริม
เออ
มาส่งเสริมไหมมาส่งเสริมให้คนขายโคเคนอ่ะเป็นไงทะลุมิติมาสู้ไหมครับ
โอ้ยสุดสุดยอดครับแอดโอ้โหขอบคุณมากทะลุมิติมาเลย
อ่าโอเคครับผมขายได้ราคาดีผมด้วยนะเดี๋ยวผมชักชวนคนมาทำบ้าง
โอ้ได้ได้ครับได้ได้
โอเคโอเค ไปไปก่อนครับเดี๋ยวผมไป ช่วยคนอื่นละโอ้ยครับก็มานี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Dynamic Life นะครับผมก็มานี้นะครับก็ถ้าคนเยอะจะบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้สนุกมากแต่ตอนนี้ก็สนุกนะครับคนดูสามารถทำอาชีพคุยกับคน คุยกับเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์ได้เพราะว่าสังคมก็ดีมากตั้งแต่ผมแบบเข้ามานะครับมีแต่คนคุยกับผมตลอดเลยว่าใครที่ อยากเล่นนะครับผมก็ได้ดาวน์โหลดทุยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับผมแต่ว่าที่ผมถืออยู่นะครับเป็นปืนสั่งทำซึ่งใครสนใจก็ติดต่อแอดมินได้แอดมินบอกมาแต่ว่าผมจะพาคุณดูไปรีวิวเว็บนะครับผมว่าเว็บเซิร์ฟเวอร์นี้มันสามารถทำอะไรบ้างนอกจากโหลดแล้วนะครับผมสามารถซื้อของอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณดูไปดูเว็บนะครับคุณดู โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ Dynamic Life เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก่อนอื่นนะครับเวลาคนดูเข้าเว็บมาคนดูก็อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะสมัครสมาชิกให้ดูนะครับก็คือกดที่ตรงนี้เลยครับผมสีเหลืองๆนะครับกดเข้าไปแล้วก็สามารถใส่อีเมลชื่อผู้ใช้รหัสผ่านอะไรนี้ได้เลยนะครับคนดู แต่ผมมีอยู่แล้วแล้วก็ล็อกอินเลยครับผมพอล็อกอินแล้วใช่ไหมครับก็จะเข้าสู่หน้าเว็บนะครับผมก็เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บนะครับผมสำหรับตัวเกมนะครับกดดาวน์โหลดไปได้เลยครับผมจะขึ้นมาหน้านี้ให้กดดาวน์โหลดได้เลยครับโอเคซึ่งผมจะพาคนดูมาดูร้านค้าของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งร้านค้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็กดร้านค้าก็จะเจอพวกปืนต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ที่เขาวางขายอยู่นะครับผมซึ่งเราก็สามารถเติมเงินเพื่อซื้อได้นะครับมีมีรถด้วยนะครับผมอุ้ยเคอยากได้ว่ะเฮ้ยแม่งเท่ว่ะคนดูผมผมยังไม่ได้นั่งเลยเนี่ยผมคงต้องเติมนะคนดูแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่เติมก็ไม่เป็นไร ซึ่งมันก็มีปืนพวกนี้ด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าปืน Barrett นี่น่าจะแรงสุดแล้วนะครับก็คือปืนนี้อันนี้ เอ็ม หนึ่ง ว่ะไม่ใช่น่าไม่น่าใช่ไอ้ Barrett พูดผิด เออก็ง่ายเหมือนกันแหละแล้วก็มีซื้อยศด้วยนะครับคนดูก็ประมาณนี้นะครับสามารถเติมเงินได้เติมเงินคูณสองด้วยนะครับผมมาเติมด้วย wallet นะครับคนดูก็สามารถมา เซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับผมเติมเงินหรือว่ามาโหลดหรือว่ามาอะไรต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับคนดู ก็มานี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Dynamic Life นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปของผมนะครับผมก็จะเป็นไงต่อก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับคนดู อ่ะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับผม
Hey, bang her with that text, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt. Nighttime came, I can take you to the prom. Mama boy, jump, baby, don't leave me alone. Bang her with that text.